นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีตัวบำรุงสายตาใครที่ต้องใช้สายตาหนักๆนะคะ เชื่อว่าทุกคนต้องใช้สายตาหนักแน่นอนนะคะ ทั้งใช้โทรศัพท์ ทั้งจ้องจอคอมพิวเตอร์ หรือกลับบ้านไปอาจจะไปดูทีวีต่ออีกนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดแล้วค่ะ เราใช้สายตาอย่างหนักมากๆ เป็นประจำทุกวันนะคะ การที่เราจะต้องบำรุงเขาหน่อยทำให้สายตาของเราเนี่ยทำงานได้อย่างสดใสเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญกับการทำงานของร่างกายเหมือนกันนะคะ ซึ่ง Invigo C ค่ะจะอุดมไปด้วยวิตามิน A และวิตามิน E นะคะ ซึ่งวิตามิน A ค่ะ บำรุงสายตาของเราได้โดยตรงเลยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เป็นเบอร์รี่เป็นหลักนะคะ พวกบิลเบอรี่ ซีแซนทีน ซีบัคทอน พวกนี้นะคะ หรือว่าบลูเบอรี่ แล้วก็เบต้าแคโรทีนเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะบำรุงสายตามากๆนะคะ การทานผักผลไม้เหล่านี้อาจจะไม่เพียงพอนะคะ เพราะฉะนั้นเราเลยได้สารสกัดทั้งหมดนี้มาอยู่ใน Invigo C เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Invigo C นี้เองนะคะ จะเหมาะสำหรับคนที่เรียกว่าใช้สายตาหนักหรือว่า ถ้าเกิดว่าสายตาสั้นสายตายาวเราต้องใส่คอนแทคเลนส์เป็นประจำต้องใส่แว่นเป็นประจำก็ควรได้รับการบำรุงเช่นเดียวกัน เพราะว่าการใส่คอนแทคเป็นเวลานาน การใส่แว่นเป็นเวลานาน บางครั้งอาจจะทำให้ดวงตาเราอะค่ะอ่อนล้าแล้วก็ดวงตาแห้งได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าใครค่ะที่เรียกว่าเป็นผลพวงจากโรคประจำตัวแล้วกันนะคะสำหรับโรคเบาหวานยกตัวอย่างนะคะ โรคเบาหวาน บางคนอาจจะเป็นโรคเบาหวานมาก่อน แล้วก็เบาหวานขึ้นตาเนาะก็คือตาพร่ามัวจากโรคเบาหวานแบบนี้ค่ะ การทาน Invigo C อย่างเดียวเนี่ยอาจจะเรียกว่าไม่ได้รักษาเนาะเพราะว่า Invigo C เป็นอาหารเสริมนะคะไม่ใช่ยารักษา แต่การทาน Invigo C ค่ะจะช่วยบำรุงให้การทำงานของสายตาต่างๆเนี่ยดีขึ้น แต่ก็ควรแนะนำค่ะให้เรียกว่าจัดการที่ต้นเหตุก็คือน้ำตาลในเลือดนะคะ ต้องควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยให้คงที่ด้วย แล้วก็ทาน Invigo C ควบคู่เพื่อช่วยบำรุงสายตาที่พร่ามัวนั้นได้ด้วยนะคะ